ปาฏิหาริย์บวงสรวงหนังหน้าครูครั้งแรกของเมืองไทย พิธีจัดใหญ่จัดเต็ม คนดังร่วมรำถวาย สายหมู่ต้องไม่พลาดสำหรับพิธีบวงสรวงหนังหน้าครูทั้ง 52 หน้า ศิษย์ศรัทธาบูชาที่วัดเทพพล ซึ่งเป็นหนังหน้าครูของคนจริงๆ ที่ถูกเลาะหน้าไว้ให้ลูกศิษย์ได้บูชา ตั้งแต่สมัยอยุธยากว่า 300 ปี จัดโดยจิลล์จักรพงศ์การสมพศอดีตนักร้องฝาแฝดแจ็คจิวกูรูเครื่องรางของขลัง และปิ๋มซีโฟ ศิลปินดาราผู้มีความศรัทธาหนังหน้าครู ภายในงานยังมีดารามาร่วมรำบวงสรวงมากมาย ปิ๋มซีโฟและโบซุปเปอร์วาเลนไทน์เดี๋ยวรำตะนิมิตเปิดงาน ด้านต้อมรัชนีกร รำมโนราบูชายัน แคนดี้ราแก่นรำดีดไหณมนพัชรวลัย พงพมรรำเทียน แผ่วรพร รำซัดชาตี น้องต้นน้ำร้องลิเก และปิดท้ายด้วยเหล่าดาราและผู้มาร่วมงานได้ร่วมกันลำสี่ภาคถวายครู เชื่อกันว่าใครที่มีโอกาสได้รำถวายจะเฮงปังยิ่งยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้ว ทูลหิรัญทรัพย์ก็ยังได้นำข้าวสารจากมาบุญครอง มาแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ เพื่อเป็นการทำทานอีกด้วยค่ะ
พี่จิวค่ะวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงหนังหน้าครู พูดถึงเหตุการณ์วันนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้เนาะที่ประชาชนมา แล้วก็มีความ ปิติยินดีกลับไปนะครับ ได้รับความสนใจเยอะมากนะครับทั้ง ศิลปินด้วยนะครับ แล้วก็ การแสดงต่างๆด้วยนะครับ ก็ ปิติยินดีพูดไม่ออกจริง
ตอนแรกที่ได้มาเนี่ยมัน10 กว่าหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ21หน้า
ค่ะ
นะครับ ครั้งแรก21หน้านะครับ แต่เอามาโชว์แค่10หน้า แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นการที่บอกไปว่า มันไม่ใช่ไม่มี แต่มันมีแต่ไม่ได้เอาขึ้นมาเป่าประกาศว่าเฮ้ยหนังหน้าครูมันมีอยู่จริง แค่ไม่ได้แค่จดบันทึกไว้เท่านั้นเองครับ
ความตั้งใจตอนแรกที่คุณเก็บไว้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ออกมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้จักแล้ว ตัวพี่จิวเองในฐานะที่เราสื่อกับหนังหน้าครูเขาว่ายังไงบ้างคะพี่จิว
เขาต้องการแบบนี้อยู่แล้วหนังหน้าครูนะครับครูทุกแขนงนะหนังหน้าครู52ชิ้นเนี่ยเขาต้องการแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วที่มาลำกันทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งคุณต้อมด้วยนะครับ และคุณปิ๋มซีโฟด้วยเนี่ย ลำด้วยจิตศรัทธาบริสุทธิ์ และคณะต่างๆเนี่ยทุกอย่างเลยนะครับ มาด้วยจิตใจบริสุทธิ์เพื่อที่จะแบบ ถวายให้กับครูบาอาจารย์ของเขา ทุกอย่างที่ กลับไปเนี่ยทุกอย่างที่ได้กลับไปเนี่ยทั้งปิ๋มทั้ง ได้ปิติยินดีงานการทุกอย่างโอกาสนะครับ
ค่ะ
โชคลาภอะไรก็แล้วแต่ได้กลับไปเยอะเลยครับ
ค่ะพี่ปิ่มคะวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่าอย่างที่เราได้ไปเจอ ครูก่อนหน้านี้แล้ววันนี้มีพิธีบวงสรวงที่ใหญ่โตมากๆเลยค่ะ
ก็ จะบอกว่าวันนี้ บอกครูนะคะว่าเราได้ทำ แบบที่ครูแบบที่ สัญญาไว้กับครูเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเป็นสื่อกลางนะคะ เชิญศิษย์ลูกศิษย์ทุกๆคนที่มีบุญสัมพันธ์กับครูบาอาจารย์ได้มาไหว้ แล้วก็ได้มาบูชาครูบาอาจารย์ ก็เราพยายามที่สุด ให้วันนี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะคุณจิวนะคะ ก็ขอบคุณคุณจิวมากที่เปิดโอกาส
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วขอบคุณประชาชนด้วย
ให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสได้มาขอครูบาอาจารย์ คือถ้าคุณจิวไม่อนุญาต คือพวกเราก็ได้ไม่มีโอกาสได้มา
อืม
ทำแบบนี้ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นความตั้งใจของคุณจิวทั้งหมด ด้วยจิตบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นผลบุญทุกอย่างขออนุญาตยกให้คุณจิว
ขอบคุณครับแต่
สาธุโมทนาบุญนะคะ
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
พี่ต้อม พี่ต้อมค่ะวันนี้ได้มาเจอครู รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ไม่ใช่แค่วันนี้นะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอเลยเนาะก็อย่างที่บอกอ่ะพี่จิว ให้น้องๆโทรตามว่าก็งงเนาะงงว่าแบบครูคิดถึงครูอยากเจอ ก็อะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ
แล้วพอตอนเจอตอนแรกเป็นยังไงคะพี่ต้อม
ตอนแรกเลย เปิดห้องไปยังไม่เจอนะคะคือเปิดไปมีความรู้สึกอุ๊ย
ค่ะ
ต้องโคตรน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปในห้อง มีความรู้สึกว่า มันสบายใจ มันเย็นใจ เออ มันบอกไม่ถูก
มันปลดล็อก
เออ มันปลดล็อกกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ก็มาร่วมรำถวายให้กับครูด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ ซึ่งวันนั้นพี่จิวก็บอกว่าครูอยากดูรำอ้าวก็รำแต่พอรำเสร็จ อย่างที่บอกก็ปล่อยโฮเลยเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนมันมีอะไรที่แบบ
เมื่อกี้ก่อนลำเมื่อกี้ก่อนลำอีกเห็นไหมก่อนลำจะร้องไห้
มันแน่น ใช่
อยู่ข้างหลังจะร้องไห้
แบบเขารำตะนิมิตเพลงช้าเพลงเร็วกันไปยืนอยู่ข้างหลังแล้วแบบ ข้างในมันบอกไม่ถูกอะมันเหมือนแบบมันอยากร้องไห้มันเหมือนแบบเฮ้ยเราเคยรำแบบเนี้ยกันมาด้วยกันอะไรเงี้ย
พอได้เจอครูแล้วเรื่องราวปาฏิหาริย์ หรือว่าสิ่งที่เราขอสำเร็จยังไงบ้างนะคะพี่ต้อม
ไม่รู้รู้ตั้งแต่กลับไปนะวันเนี้ย งานราชงานหลวงไม่ได้ว่างสักวัน
ก็เป็นพลังศรัทธาเนาะ
อ้อ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดเป็นพลังศรัทธาเนาะ
จริง
ที่เราได้จัดกันนะครับคุณปิ๋มแล้วก็คุณต้อมและอีกดาราหลายๆคนนะครับแล้วผู้ที่มีส่วนช่วยหลายๆคนที่ได้งานจัดวันนี้เนี่ยอย่างน้องๆลำเนี่ยทางเหนือนะครับมิสแกรนด์ทางเหนือก็มาลำด้วยจิตศรัทธาทั้งหมดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ โปรดติดตามนะครับว่าเราจะดำเนินการต่อไปยังไงเพื่อจะให้มีการบวงสรวงเกิดขึ้นอีกประชาชนจะได้เข้ามาไหว้และสัมผัส
คือแน่นอนว่าหลังจากนี้จะต้องมีคนรู้จักมากกว่านี้แน่นอนค่ะพี่จิวขาจะมีการจัดให้แบบคนที่มีความศรัทธาอยากมาไหว้ครูยังไงได้
ครับใช่ครับ ก็ อยากจะจัดอีกนะฮะเพราะว่า ก็เมื่อกี้ได้คุยกับพระครูแล้วนะครับพระครูเจ้าอาวาสก็อยากจะจัดศรัทธาอีกนะครับแล้วก็บุญกุศลครั้งนี้ก็อยากจะให้ได้ทุกคนนะครับรายได้ทั้งหมดเราก็ให้กับวัดทั้งหมดเลยนะเราก็ให้กับวัดนะครับเพื่อที่จะบุญกุศลครั้งนี้ให้กับหนังหน้าครูที่ หลายร้อยปี ยังไม่เคยมีการบวงสรวงใหญ่ขนาดนี้ต้องบอกนะใหญ่ขนาดนี้ตั้งแต่เชื่อว่านะครับนักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาก็ไม่มีการบวงสรวงใหญ่ขนาดนี้นะครับมันเป็นความเชื่อนะครับอันนี้ก็ยินดีกับคุณกับหนังหน้าครูบรมครูทุกชิ้นหน้าด้วยครับ
แม่ปิดปากหน่อยแล้วกันค่ะวันนี้เหมือนเราเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ที่มาสื่อให้ลูกหลานได้มาไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อาการที่เห็นอาจจะเป็นหนึ่งในอาการที่ อันนี้เรียนตามตรงนะคะก่อนที่จะมาทำพิธีตรงนี้ ก็ตั้งใจว่า จะละเว้นเนื้อสัตว์ ไม่ทานเนื้อสัตว์เพราะว่าคือตั้งใจอยากได้บุญแล้วก็เราเป็นสื่อกลางอ่ะอยากให้มันเป็นไปตามความบริสุทธิ์จริงๆที่จะสื่อถึงครู ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์หลายวัน คือก็อาจจะเป็นหนึ่งในอาการที่ ไม่สบายคือปวดหัวคือแบบ
ก็สืบสานตำนานนะ ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับเพื่อให้ คงอยู่กับลูกหลาน ต่อไปในอนาคต
แล้วก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ค่ะ หลังจากนี้ จะขออนุญาตใช้วิชาอาจารย์ให้มา ทำประโยชน์ให้กับสังคม ปิ๋ม จะขออนุญาตคุณจิวเป็นเพื่อนร่วมทางในการ ทำโครงการ รำมาราธอน เพื่อที่จะรำไปทั่ว ทุกจังหวัด ที่ หลายๆจังหวัดอาจจะขอมาเราจะรับพี่ต้อมขออนุญาตเรียนเชิญด้วยนะคะ
ไปเลยค่ะ
รำเพื่อหาเงินรายได้ให้กับเด็กๆน้องๆนักเรียนที่ขาดรายได้ตามจังหวัดต่างๆโดยใช้วิชาที่ครูบาอาจารย์ให้มาเป็นสื่อกลางในการทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป ขออนุญาตให้พี่ๆน้องๆประชาสัมพันธ์ให้โครงการนี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมจริงๆแล้วได้อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะขออนุญาตเรียนเชิญพี่ต้อม
ลำมาราธอนนะครับลำมาราธอนทั่วประเทศนะครับก็
โครงการ มาราธอน
ฝากถึงกระทรวงวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับก็ถ้า มีอะไรที่
ถ้าเมตตาอยากจะสนับสนุนเราหรือว่าการท่องเที่ยวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่
เมตตา
เมตตาอยากจะให้โครงการนี้เป็นถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่อาจจะต้องทำให้ประโยชน์ให้กับเด็กๆเยาวชนของเราที่ขาดแคลนรายได้ในการศึกษาต่อไปเพื่อว่าเขาจะได้เป็นอนาคตของชาติวันนี้ผมขอใช้ร่างนี้และร่วมกับพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงและลูกศิษย์ลูกหาที่มาวันนี้รำมาราธอนเพื่อหารายได้ให้กับน้องๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเรียนค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ